ผมเจอเรื่องสยองขวัญในค่ำคืนของวันที่ 7 กันยายน โทรหาเอ้ย เชี่ยเสียงอะไร เสียงคนเดิน ทุกคนเสียงคนเดินคนข้างหน้า เชี่ยเฮีย สวัสดีทุกคนครับคุณอยู่กับผมพี่ลุงหนึ่ง lightkira channel ครับวันนี้เรามาอยู่กับเกมสยองขวัญ 7 กันยาค่ำคืนขนคีงลุก เข้ามาก็ที่ไหนครับเนี่ย เอ๊ะ มันเหมือนช่วงคริสต์มาสเลยฮะ โอ้โอแต่คราบเลือดอ๋อ กิ้งกิ้งกล่องกองแก้วโอ้เดี๋ยวนะ นี่ศพเหรอ มีกรรไกรมีมีดปักด้วยแกต้องเล่นเกมของฉันต่อ เกมป่ะครับ เอ๊ะอันนี้คืออะไร เล่นกับฉัน ดาว เก็บได้ด้วยเหรอ โอเค เล่นเกมอะไรกับพี่ว่ามาเลยกองแก้ว อ้าวหัวเราะ อ้าวไปเลย ไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้ ฝนกำลังจะตกแล้วเราต้องรีบกลับบ้าน บ้านเรา ดีมา เวลา 1 ทุ่ม กดแท็บเพื่อตรวจสอบสิ่งที่ต้องทำอุ้ยรูปวาดอะไรครับเนี่ย ฝนจะตกแล้วครับกลับบ้านหน่อยนะครับทำไมสภาพแถวนี้คือ น่าอยู่จังเลย โอ้โหตุ๊กตาคู่ซะด้วยเฮ้ยเพื่อนดูเจ้ามนุษย์นี่สิมันกำลังจะเข้าไปโดนผีหลอกกันนะ
อย่าว่าแต่มันเลย ดูหน้ากูก่อน ตาสวดมาแล้วดิถือมากคือกัน
สภาพน้องดูไม่ได้เลยนะ โอเคกลับบ้านนะครับข้างล่างไปได้ไหมโอ้โอข้างล่างน้ำท่วมแฮะไปไม่ได้เลยน่าจะเป็นบ้านเราแหละครับแต่ไม่รู้ห้องไหนนะ ตรวจสอบที่ต้องทำ อัญญาบอกว่าเธอมีเซอร์ไพรส์เอาไว้ให้ฉันอยู่ใกล้ๆประตูอัญญา เซอร์ไพรส์ใกล้ๆประตูประตูบ้านไหน ไม่ใช่บ้านนิกกี้เหรอ อ๋อดีครับน้องโอ้สว่างจ้า flashlight ของเราเฮ้ย เชี่ยผมสังเกต ป้ามาอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมตะกี้ผมไม่เห็น ผมเดินขึ้นบันไดแล้วกันนะป้า ป้าจะหายไปนะโอเคยังอยู่ ประตูไหนวะห้องไหนไม่รู้แฮะ โอ้โหขนลุกเลยตะกี้ น้องแมว ไงลูกขอจับเลยนะ ไงเหมียวแมวดำ อะไรอะ เอ้าไม่ได้รูปเหรอรูปไปตะเกียไม่เห็นมือ รับแซบข้างล่างยังอยู่ไหมกระโดดดูไม่ได้ด้วยแฮะ หน้าต่างก็เปิดไม่ได้ อ๋อนี่หรือเปล่า ของขวัญ นี่คงเป็นเซอร์ไพรส์ที่เธอบอกสินะ เซอร์ไพรส์ไหนดูซิ อัญญากับดิม่าอ๋ออัญญาเนี่ยคือผู้สาวผู้บ่าวเนี่ยคือดิม่าโอเคของขวัญเนาะไหนเข้าห้องซิ มีของขวัญ แล้วจะเปิดช้าๆทำไมล่ะพี่ โอเค พ่อปิดไฟในอพาร์ตเมนต์คุณต้องไปเปิดมัน พ่อปิดไฟในอพาร์ตเมนต์คุณต้องไปเปิดมันแล้วจุดเทียนไว้เนี่ยนะ กุญแจ ไม่ได้ แล้วเสียงด้านในแบบว่า <laughs> เราอยู่ที่นี่มา3 สัปดาห์แล้วโอ้เพิ่งย้ายมาอยู่สินะเฮ้ยมีโน้ตตรงนี้ฮะ
พรุ่งนี้วันที่7กันยายนพวกเราต้องย้ายแล้วดิม่าต้องเข้าโรงเรียนแล้วก็รถของลุงก็มาพังก่อนที่เราจะย้ายซะอีกเราเสียเวลาไปมากเราต้องคิดเราว่าจะขอความช่วยเหลือจากใครได้บ้างพ่อหวังว่าในอีกไม่กี่วันข้างหน้าลูกจะหาใครสักคนมาช่วยพวกเราในการขนย้ายของออกจากอพาร์ตเมนต์เก่าตอนนี้เราจะเอาแค่สิ่งที่จำเป็นที่สุดติดตัวไปด้วยโทรหาพ่อนะลูกถ้าอ่านข้อความแล้ว
ครับพ่อ แล้วยังไงเอ๊ะของขวัญ ดูได้ปะ Turn on light อ๋อต้องเปิดไฟก่อนเปิดไฟเหรอ อ๋ออันนี้เหรอ โอเคเฮ้ยเฉียอะไรโอ้ย เปิดกล่องของขวัญโอเคเปิดไฟแล้วเปิดกล่องของขวัญได้ ไหนดูสิ ของขวัญจากอัญญาเหรอโอ้โห คนรักให้ของกันอย่างนี้เหรอจ๊ะ ดูแววตานั่นสิ ตุ๊กตาอะไรเนี่ยน่าเกลียดชะมัดเธอเอามาจากไหนเนี่ย นั่นน่ะสิ เอามาจากไหนกันนะ เอ๊ะ ห้องเปิดได้แล้ว ไว้โทรหาพ่อสินะเอ๊ะโทรศัพท์โทรหาพ่อหรือเปล่าจากโน้ตของพ่อเมื่อกลับมาถึงโทรศัพท์อยู่นี่โทรได้ไหม ไม่ใช่ไม่ได้ โอเคเดี๋ยวเข้ามาดูที่ห้องนี้ก่อนนะ ห้องนี้มีอะไรเอ่ยที่เราสามารถเก็บ ไปด้วยได้ไหมบนโต๊ะมียาสูบเมล็ดทานตะวันบ่ดิแล้วก็มีของใช้ทั่วไปไม้กวาด แล้วเสียงอะไรต้องแต้ว เปิดไม่ได้แฮะ ตรงนี้เปิดได้ไหม ห้องนี้ไปไม่ได้แต่มีร่องรอยของการทุบตีแฮะ ประตูแตก เอ๊ะแม่ใฝ่ฝันที่จะเป็นครูสอนดนตรีมาตลอด แต่ย่าของฉันบังคับให้แม่ไปเรียนที่วิทยาลัยการแพทย์พ่อซื้อเปียโนนี้ให้แม่ในวันเกิดแม่ดีใจมากเลย แม่ก็เลยไม่กล้าที่จะขายมันไป ของขวัญจากคุณพ่อไงเล่าจะขายได้ไง นี่ไปไม่ได้แฮะ ฮึบ เสียงจากวิทยุตรงนี้นี่เอง ตุ๊กตาน้องช้าง โอ้โหตุ๊กตาแต่ละตัว อะไรครับเนี่ย ฉันต้องจัดกระเป๋า3 สัปดาห์ที่แล้วฉันมาเรียนที่โรงเรียนใหม่ที่นี่ตอนนี้ฉันเรียนอยู่ชั้นเดียวกันกับอัญญา วิทยุปิดได้ไหม อ๋อ มันไม่ได้ปิดมันเปลี่ยนคลื่นเอาซะหลอนกว่าเดิมอีกอ่ะเพลงไหนก็เอาเหอะ ไปเอากระเป๋าได้ละ
Pa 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 pa.
อ๋อ อะไรอะคำเตือนยิสุ อะไรอะอินเทอร์เน็ตใช้งานไม่ได้อีกแล้วเหรอ ใช้งานไม่ได้อะไรก็เล่นอยู่ไม่ใช่เหรอ <laughs> อ๋อเราขอมาจากกระเป๋า แล้วพี่เขาคือใครครับหน้า ผู้พัฒนาแน่เลย ดีมากฉันดีใจมากเลยที่นายกับฉันได้เรียนที่โรงเรียนเดียวกันและได้อยู่ห้องข้างๆกันด้วยเรามีช่วงเวลาฤดูร้อนที่ดีมากเลยนะและฉันก็ไม่อยากให้พวกเราแยกจากกันเลยโทรหาฉันด้วยนะวันนี้ตอน 4 ทุ่มพ่อจะไม่อยู่บ้านในตอนนั้นและฉันจะสามารถคุยกับนายได้อ๋อ ดีนะแค่คุยตอน 4 ทุ่ม <laughs> พ่อไม่อยู่บ้านมาสั้นนึกว่าจะอื่นแม่มักจะทิ้งโน้ตไว้ที่ตู้เย็นฉันต้องไปตรวจสอบดู แล้วโทรหาอัญญา โอเคไปที่ตู้เย็น ตรวจสอบโน้ตจากคุณแม่ แล้วโทรหาเอ้ยเชี่ย การเดินสายไฟผิดพลาดในอพาร์ตเมนต์ไฟดับอยู่ตลอดเวลา คือไฟดับแล้ว เชี่ยเสียงอะไร เสียงคนเดิน ทุกคนเสียงคนเดินคนข้างหน้า ผมได้ยินเสียงคนเดินข้างหน้าผมตะกี้ เชี่ยเหี้ย เสียง ไอ้ตุ๊กตานี่มันหันหน้ามาตอนไหน มันอยู่นี่ได้ไงมองใครวะ ชิบหายแล้ว โอเค หันมามองไม่พอใจในแสงไฟนะลูกอ๋อ ชิบหายตู้เย็นอยู่ไหนตู้อันนี้อ๋ออันนี้ห้องขี้ไม่ใช่ตู้เย็นอ๋อ กดชักโครกด้วยเป็นไง จับยัดชักโครกนะเว้ยอย่านะ อย่านะตู้เย็นอยู่ไหน อ๋อนี่ห้องน้ำอันนี้อาบน้ำนะห้องขี้โอเค ตู้เย็นเหรอครับโอเค สิ่งที่ต้องทำนะครับ
สิ่งที่ต้องทำจากพ่อข้อแรกจัดโซฟาให้เป็นระเบียบล้างจานแล้วก็ทำความสะอาดห้องใหญ่ ทำความสะอาดห้องครัวด้วยแล้วก็เอาขยะไปทิ้งนะลูก
โอเคครับคุณพ่อ แล้วเฮ้ยเสียงคนวิ่ง เชี่ยไอเด็กนั้นวิ่ง
ดีมาก พ่อและแม่เป็นห่วงลูกมากนะแต่ก็เข้าใจว่านี่เป็นแค่โรงเรียนใหม่ซึ่งหลายคนต้องใช้เวลาในการปรับตัวพ่ออยากให้ลูกช่วยพวกเราผ่านพ้นเรื่องนี้ไปให้เร็วที่สุด พรุ่งนี้เราคุยกันหน่อยได้ไหมตอนที่แม่กลับมาจากที่ทำงาน
ทำไมต้องให้ลูกช่วยทุกอย่างวะเนี่ยโอเคครับแม่ผมจะช่วยแม่เอง ใช่ครับแล้วใครจะช่วยผมไอ้หมอนั่นมันวิ่งมาแล้ว ผมต้องไปทำความสะอาด โซฟา เดี๋ยวตัวนี้ไปได้ไหม เฮ้ยออกไปได้ อุ๊ย อ๋อห้องนี้เอง มีอะไรเก็บได้ไหมตรงนี้ไม่มีนะ ไอ้ตุ๊กตามันวิ่งแล้วแน่นอนจากเสียงเด็กเกะ มันไปอยู่ไหน เปิดเชื่อมกันได้โอเค ตอนที่พ่อตกงานครอบครัวของ เราต้องขายอพาร์ตเมนต์เงินมาใช้จ่ายหนี้ตอนนี้เลย เอาก็เริ่มต้นใหม่อีกครั้งพ่อทำอะไรบ้างเนี่ยนี่คือสิ่งที่พ่อประดิษฐ์เหรอ วิทยุเอ่ย ปลั๊กเปิก โอเค เอ้า นี่แต่เมื่อไหร่หนูเชี่ย อะไร เมื่อหาใครไปด้วยเนี่ยเฮ้ไม่บอกหรอกนะ อยากรู้ก็ไปดูเองสิ <laughs> อยากรู้ก็ไปดูเองขอเก็บโซฟาก่อนได้ไหม โอเค อ่ะ โอเค เดี๋ยวเสียงเด็กกี้คือ เราทำหรือคนอื่นทำภารกิจต่อไปคือไปล้างจานนะครับใครตะกี้ช่วยจับเก้าอี้หรือเปล่านะเอ้ย อ๋อ ไอ้น้อง อยู่นี่เองเหรอดากี้คือนายเหรอเพื่อนว่าไงก้านกล้วย หรือชบาแก้วเราโอ้โหดูน้องดูทิ่มตา เราต้องล้างจานนะแต่ทางที่สภาพบ้านก็มีเรื่องแปลกๆอะนะ ต้องล้างจริงเหรอวะออกไปไม่ได้เลยเหรอล้างจานเหรอโอเคล้างจานล้างจาน โอเคล้างครับล้างเป็นเด็กดี เฮ้ย <coughs> สำลัก
Итак, я стою здесь на несколько ночей, записывая репортаж.
วิทยุเปลี่ยนเองครับ
С собой у меня видеокамера, спальный мешок, рюкзак с вещами и едой.
อ่าฮะ โอเค
Короче, мы блогер.
Он же текст на 2 секунды.
แล้วเด็กก็หายไป
Как ты можешь читать его 8 лет?
ปิดวิทยุเดี๋ยวนี้ พูดอะไรก็ไม่รู้ ดิกี้ครับ
Я хочу тебе ударить.
ไม่มีซับด้วย ต่อไปคือทำความสะอาดห้องนั่งเล่นครับ โอเคเฮีย โอ้ยมึงปิดเปิดอะไรขนาดนั้นแบบ มึงปิดวิทยุหรือปิดแผ่นเสียง เดี๋ยว มันตัวใหญ่แล้วนะ หายไป2ตัวนั่นเลย บอกมาทีพวกมึงขี่คอกันใช่ไหม ไม่ใช่อะไรที่ใหญ่โตไปกว่า ชิบหายละ ผมควรเดินอ้อมไปหลังมันปะเข้าหลังมันปะเราควรต้องเข้าไปจริงๆเหรอคือถ้ามึงเจออย่างนี้อยู่บ้านมึงจะเข้าทำความสะอาดต่อไหมอะ มันก็ต้องออกปะวะ วิ่งไปดูด้านข้างดิ มาเดินอ้อมเลยมาไม่รู้อะผู้พัฒนาเขียนยังไงไว้อ๋อล็อกกันผู้เล่นรู้มาก โอ <laughs> เค มาพร้อมเจอ ว่ามาเอายังไง ก็แค่ดับไฟ เชี่ยเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเนี่ย มึงมาห่วงสวิตช์ทำไมมึงเป็นห่วงคนที่มันทำรูปปั้นตะกี้ดีกว่าไหม เป็นห่วงสวิตช์เฉยเลยอ่ะกูอีแม่งขวางทางอีก ชิบหายไปต้องไปทางนี้ ก็ต้องเดินอ้อมทางนี้เชี่ย เชี่ย ขอโทษนะครับอุทานครับทุกคน ไปแล้วเอาคือใคร ไปแล้วไปแล้วเลยโอ้ ข้างๆนี้อะไรบะเขือเทศบ่ <laughs> หรือพริกป่น <laughs> เปิดทางนี้ครับ สวิตช์ไฟครับ เสียงอะไรก็แก๊กๆครับ ผีแม่งกรี๊ดใส่ผมว่ะตะเกีย หูเกือบดับเสียงกรี๊ดตะเกียได้ยินป่ะทุกคน เปิดไฟ โอเค ก็อยากมึงจะให้กูทำต่ออีกเหรอ จะบ้าตาย คือทำยังไงไม้กวาดนี่เหรอหยิบไม้กวาดโอเคโอเคหยิบอ่ะ หยิบแล้วครับ แล้วยังไงต่อ ยังไงอ๋อแล้วก็หันไปมองที่ประตูนั่นแหละอ๋อเก็บแล้วเรียบร้อย ใครเดินอีกอะ ไหนวะสิ่งที่ต้องทำความสะอาดห้องครัว ห้องครัวกูต้องไปเอาไปทางนี้ได้ไหมไม่ไปทางนู้นเจ๊นี่อยู่นี้บอกว่า อย่าโผล่มาเยอะ แสบหูเนี่ยผีกรี๊ดเนี่ย เปิดห้องครัวนะครับ ขยะเพียบเลยครับทำไงครับเนี่ย โอเคแค่เดินมาแล้วก็แก๊กแก๊กแก๊กก็แก๊กแก๊กเก็บโอเคเฮ้ยสะอาดเรียบร้อย ใครเดินมาตรวจงานแล้วเนี่ยชัวร์ นำถุงขยะที่ใส่ไปโยนทิ้ง ถุงขยะ อยู่ไหนล่ะ แล้วใครมาเดินตรวจงานล่ะครับ เสียงมาข้างหลังแล้วไปดีกว่า ถุงขยะอยู่ไหนวะ ตุ๊กตาอยู่นี่เอ๊ะตุ๊กตาที่เดิมถุงขยะอยู่ไหนอะไม่มีอะไรไหมไม่มีน่าจะอยู่ห้องครัวมั้งครับถุงขยะ เฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ย มองทะลุกระจกเห็นตัวมัน ยืนอยู่คือมันอยู่ข้างหน้าผมปะ หรือว่ามันอยู่ซ้ายมือ เฮ้ย ดูดิ ชีดมึงอยู่ที่เดิมไหมเนี่ย เอาอยู่ที่เดิม แล้วที่ฉันเห็นฐานทะโอ้ my god เดี๋ยวนะกระจกตัวนี้มันมีอะไรหรือเปล่า ทะลุ โอเค ได้เอกขามาคุมโอ กระจกบ้านหลังนี้เนี่ยวิเศษจริงเลยนะครับโอเคถุงขยะอยู่นี่โอเคไป ควรโยนตุ๊กตาบ้าๆนี่ทิ้งไปด้วย แน่ใจอ่ะแน่ใจจะทิ้งมันอ่ะ <laughs> โอเคไป ต้องออกไปทิ้งขยะข้างนอกโอเค เอาไปทิ้งจริงนะ แล้วอีป้าอยู่ข้างหน้าคอนโดว่าไงเนี่ย ฉันต้องเอาขยะไปทิ้งกลับเข้าบ้าน โอ้ยนอ เอ้ยนอเอาไปทิ้งค่อยทิ้งวันหลังไม่ได้เหรอเอากระเป๋าออกไปเลยได้ไหม ย้ายออกไปเลยได้ไหมเปิดไฟด้วย แมวไม่อยู่แล้วเหรอ น้องเหมียวข้างล่างยังอยู่ไหมป้าไม่อยู่แล้ว หลอนแล้วทีนี้ป้าจะบอกว่าป้าเข้ามา ป้า อย่าพึ่ง ขอขยะไปทิ้งก่อน แล้วเอาทางหน้าเหรอ ใช่ไหม หน้าตรงนี้เหรอมั้งถังขยะอยู่นี่ เอาขยะมาทิ้งใช่ไหมครับ โอเค โอ้ในสุดก็ทิ้งตุ๊กตาบ้าๆนี่ไปสักทีคือมึงไม่ตกใจสิ่งที่อยู่ในบ้านมึงบ้างหรือไงวะฮะ กลับเข้าบ้านสินะ ตะกี้เราอยู่ห้องไหนวะ เชี่ยเพิ่งเห็น คุณป้าเขาไปรอตรงข้างหน้าแล้วล่ะ เดี๋ยวนะ นอกจากป้าเขาไปไม่พอ สังเกตตุ๊กตาข้างล่าง ย้ายฝั่งวะเฮ้ย ชิบหายแล้วไงมาป้ารอแป๊บผมไปหา โอเคป้า ดีจ้า ตะกี้ป้าเปล่าวิ่งผ่านหน้าผมไปอ่ะ ไปกลับเข้าห้องมา เฮีย เป็นขาดผ่านหน้ากูเลย โอ้ย แล้วทำไมประตูถึงเปิดไม่ต้องสงสัยกลับห้อง กลับห้องไม่ให้ไปด้วยมันไม่ให้ผมไปทุกคนมันบังคับผมเข้าไปในห้อง <laughs> อย่าเสือกเรื่องชาวบ้านได้ปะล่ะ บ้านเขาเปิดก็ไม่ต้องไปยุ่งได้ไหมก็ต้องไปไม่ได้แม่งบังคับ โอ้โหตุ๊กตาซ้ายมือตาสว่างเชียว สำหรับสิ่งที่ต้องทำหาทางออก แล้วมึงเข้ามาทำไม โอ้ my god โอ้ยาย แม่งน่ากลัวชิบหายไอ้เชี่ยมาติดบ้าเลยในนี้เนี่ย <laughs> แล้วผู้หญิงคนนั้นคืออะไร แล้วมึงมาทำไมก่อน เสียงอะไรอะ เชี่ยเสียงไม่หมดเต็มหมดเลยเอาตุ๊กตาที่มาแล้วแต่ว่าไหร่เมื่อกี้ไม่เห็น ออกไปเอาไปขาย หาย ไปออกจากที่นี่ ไม่มีทางออกทางอื่นแล้วไม่ใช่เหรอ เสียงอะไรวะเต็มไปหมดเลย เฮ้ยเชี่ย คุณยายแขวน ใครเคาะประตูเอาแม่งไม่ได้เคาะมันปิดประตู ร้องอีก ชิบหายแล้ว แขวนคอไปแล้วอะ ไอเด็กนี่มันนั่งดูอยู่เลย สิคนร้องไห้ ชิบหายเอ้ยไปไหนไม่ได้ด้วย เชี่ยเสียงวิ่งอะ เด็ก เฮ้ยมีรูป เล่นกับฉัน เล่นอะไรครับพี่ เดี๋ยวเปิดประตูเหรอ เล่นอะไรไม่รู้กลับห้องเลยได้ไหมใช่แม่งรีบไปดีกว่าใช่คิดถูกอย่ากลับห้อง สิ่งที่ต้องทำกลับบ้านเอ้ามันจะกลับบ้านไปอีกเหรอ ไปข้างนอกไม่ได้เหรอ ไปข้างนอกแม่งไม่อยู่แล้วผมไม่อยู่ผมไม่อยู่เอาจริงผมไม่อยู่ผมหนีมันบังคับให้ผมกลับบ้านผมไม่กลับอ่ะเอาสิผมดื้อมันจะไปจากที่นี่นกอีกาช่วยด้วย กาลูก โอ้โหมันล็อกเป้าไม่ให้กลับ มัน <laughs> ไม่ไปทางอื่นเลยว่ะผู้พัฒนาโอเค โอเคกลับห้องก็กลับห้องวะห้องไหนห้องกูวะเนี่ยกูจำชัดไม่ได้ <laughs> ลืมห้องนี้ใช่ไหม โอเคห้องนี้มีจักรยานใช่กลับห้องไป โอเคกลับห้องกัน เปิดเบาๆนะ โทรศัพท์พ่อจ๋าเชื่ออะไรวะเนี่ยมึงไม่ต้องอุทานตอนนี้ตรวจสอบรับโทรศัพท์ เสียงเดินอีกแล้วโทรศัพท์อยู่ไหนอ๋อในห้องนี้ รับโทรศัพท์รับโทรศัพท์ ฮัลโหล ดิมานะหายไปไหนนะอะไรหายไปไหนมาเนี่ย อ่ะฮะเห็นเราขยะไปทิ้งก็ที่ผมอ่านในใจนะต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆตัดสินใจเข้ามาดูแต่ไม่เห็น อ่ะฮะ เพื่อนบ้านคนไหนนายพูดจริงเธอเสียชีวิตไปตั้งแต่ปีก่อนแล้วนะ เอาแล้วไงอะไรนะเธอแน่ใจใช่ไหม ว่าเป็นเพื่อนบ้านคนนั้นอัญญา ตุ๊กตานั่นมาที่นี่ที่ไหนมาจากที่ไหนอะ นายเป็นอะไรหรือเปล่าฉันไม่ได้เป็นคนให้ตุ๊กตานาย เดี๋ยวก่อนนะ เธอเป็นคนวางกล่องไว้ที่หน้าประตูไม่ใช่เหรอ ดีมากมีใครบางคนอยู่ที่นั่น อะไรกันเนี่ยไม่นะ อัญญาเกิดอะไรขึ้นเธอเห็นอะไร อ้าว เชี่ย มาจากที่นี่ไอ้ย่ามันมองเห็นไอ้เหี้ย เฮ้ย เด็กเหรอ เชี่ย อุ้ยนี่ไงศพ เดี๋ยวนะ
ฉันซ่อนมีดเอาไว้กี่เล่มในลิ้นชักทั้งสามที่ในห้องครัว
ลิ้นชักทั้งสามซ่อนไปกี่เล่มลิ้นชักทั้งสามแล้วเราทำไมเรามาบอกเราทำไมเราต้องหาจริงเหรอ อ๋อนี่ไง อยู่ในนี้
นับถึง5แล้วไปทางซ้าย
เชี่ย1 2 3 4 5ซ้ายโอเค โอ้ยแล้วไม่ก็มีอะไรมาขวางทางตรงนี้เนี่ยมีรหัสด้วย เดี๋ยวนะ เอ้ามานั่งแต่เมื่อไหร่ครับพี่ หัวเราะซะอีก ตามหาของเล่นของต้นคริสต์มาส4 ชิ้น เมื่อคุณผ่านช่องประตูเล็กๆเข้าไปได้ puzzle งั้นเหรอ คำใบ้แรก ก็คือเลข3แล้วว่ามีมีดทั้งหมดเท่าไหร่ ถ้ามีดก็คือตรงนี้นับได้6อันแล้วก็มีเลข5นับถึง5แล้วไปทางซ้ายก็คือมาตรงนี้ต่อ แสดงว่าอันเนี้ยต้องสลับกันไม่อันไหนก็อันหนึ่งไม่3 5 6ก็3 6 5ที่ได้สุดท้ายคือเลข4โอเค งั้นผมเอาผมมาสั่นปะ3 6 5 4กดเฮ้ยเชี่ยถูก โอเค นั่งย่อโอเคครับย่อนะครับ มุด ออกไป เขาบอกให้กูมุดไม่ใช่มึงมุดมึงโอ้โห มึงมุดมาทำไมเนี่ย สภาพห้อง ดนตรี ของที่อยู่ตรงนี้เขาคือใครไม่รู้ไม่อยากรู้จักโอ้ my god มีกรรไกรเสียบศพอีกแล้ว เขียนว่าอะไรครับเนี่ย ยังเข้ามาไม่ได้ ทำไมครับให้ผมไปเหรอให้ผมไปได้ โป้ก็บอกให้ออกจากบ้านอยู่ดีแล้วออกจากไกลออกมาได้ดีแม่ ทางนี้เหรอ ทางนี้หรือเปล่าครับ เอ๊ะทางนี้ เห็นชะแลงของพ่ออยู่ห้องโอเค ภารกิจคือตามหาชะแลง ข้างหลังใช่ไหม ห้องนี้ใช่ไหมต้องมีชะแลง เชี่ย เสียงอะไร ถึงอะไรกิ้มเกิดอะไรขึ้นผมหลบมาก่อนชะแลงงั้นเหรอ อันนี้ไม่ใช่กระอะไรอันนี้กระดิ่งเก็บ ว่าเก็บของให้ครบ4ชิ้นด้วยเหรอ อะไร วิ่งอยู่นี่แล้วเว้ยเอ้ยวิ่งไปวิ่งมา เดี๋ยวนะผมได้เก็บของให้ครบได้แล้ว4ชิ้นโอ้โหอันนี้ดวงตาผมนึกว่าอะไรในกล่องตาคนมันต้องมีของอะไรสักอย่างหนึ่งที่ผมพลาดไป ตรงนี้มีอะไร อ๋อนี่ไงโน้ต
ฮ่าฮ่าฉันเอาไปแล้วหาดูสิ
เอาอะไรไปอะครับ ฉันเอาไปแล้วหาดูเล็กเสียงกินอะไรไม่รู้แซ่บๆเลยซอยจุ โอ้ my god เสียงกินซอยจุ เอาไปแล้วหาดูสิ เอาอะไรไป อ๋ออยู่นี่เองผมโอ้โหมองไม่ดีเองดิกี้มองแถวนี้แล้วไม่ลืมดูตรงนี้เว้ยโอเคได้แล้วชิบหายโอ้ยเด็กเวรขอโทษคำหยาบทุกคนนะเอาไปเอามาดิจะหยิบวางทำไมล่ะไปงัดสิ งัดเลย งัดด่วนครับนั่นแหละครับโอเคขอ ชิบหายเฮ้ยก็รู้อยู่มันจะมาแน่ๆก็ หยิบอะไรอ๋อเครื่องประดับเปิดไฟ ไม่เอาไป อีกแล้วแล้วมันก็มีหุ่นผู้หญิงตรงหน้าเนี่ยอะไรครับเนี่ย
แกต้องคีบตัดเหล็กใช่ไหม ฉันซ่อนมันเอาไว้ในตู้เสื้อผ้านะ
เสียงหัวเราะมันน่าโดนในตู้เสื้อผ้ากันนะ ก็ต้องเปิดสินะมาพร้อม ไหน อยู่ไหน มาดิมาดิ ก็อยู่นี่แหละ โอเค หยิบมาได้มาแล้วชิบหายก็รู้อยู่ว่าแม่งจะมารู้อยู่นะว่าจะมาแต่มึงก็มาแบบนี้ขอตัวนะ ขอตัวไปเปิดก่อนเห็นเงาอะไรข้างหลังดิกี้แบบๆช่างมันเปิดเดี๋ยวนี้ออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ไอ้หนุ่ม ได้เวลาแล้วอย่าอยู่ที่นี่เลย พ่อจ๋าแม่จ๋า เปิด เชี่ยจะกดเปิดแม่งมันเปิดให้แล้ว ทางตันไม่ต้องห่วงกูไม่เข้าไปหรอกนะอุ้ยตุ๊กตาช้างไม่ยืนรอกูแล้ว มันจะอยู่กูดูค้างในนี้ดีกว่าไม่อยากกลับไป ก็ต้องกลับไปอยู่ดีดีกว่า นี่ครับเสียงน้ำก็ไหล ไปดูน้ำก่อนได้ไหมห้องน้ำทำอะไรเดี๋ยวโอ้เฮ้ย ใครเคาะอีกแม่งเปิดนี่แล้วกันแงะแงะได้แงะไปผมไม่เข้าไปหาไอ้ช้างหรอก นี่คืออะไรเนี่ย คืออะไรวะแงะมาทำไมเอ้ย อ่าง น้ำทำไมอะ เอาน้ำทิ้งอ๋อเอาของนี่เหรอมันเก็บให้ครบปะผมได้กี่ชิ้นนะ4 ชิ้นปะเขาต้องการ ผมได้กระดิ่ง อันนี้ที่3หรือ4ผมไม่แน่ใจครบหรือยังวะ เชี่ย เฮ้ยชิบหายดูมันสั่นอยู่ข้างหน้าผมดิทุกคน เมื่อกี้ผมไม่เห็นมาหรือไง เห็นเต็มๆเลยครับ บอกว่าทุกคนจะเห็นนะถ้าเห็นผมปรับแสงสว่างให้เอาปะ ดูหน้าเขาเต็มๆหนาว ฉันหนาวเหลือเกินเมื่อไหร่มันจะเดินมาเนี่ย ต้องไปใช่ไหม ก็ไม่อยากไปเท่าไหร่ก็รู้อยู่ไม่จะดับคือมัน jump scare ยับเลยว่ะจริง เจ้าเกมบ้านี่มัน jump scare ยับเลย มาไม่พักเลย jump scare เนี่ย อุ้ย เชี่ยทางเดินยาวไปถึงนู่นเลย โอเคไม่หันไปดูหลังไปข้างหน้าเลยทุกคน เปิดประตูรอเราแล้ว นี่คือความจริงของวันที่7กันยาเอ๊ะห้องเดิมนี่ เดี๋ยวก่อน อันเดิม ตรวจสอบ ตกแต่งต้นคริสต์มาสต้นคริสต์มาสที่บ้านเราอะนะต้องกลับใช่ไหมโอเคกลับดู กลับเหรอจริงเหรอ เชี่ย แล้วกูกลับไปยังไงแล้วมันดูรออยู่ตรงนั้น ถอยหลังถอยหลังไม่ไปพี่อยู่แรกผมอยู่กับพี่อะผมอยู่กับพี่ที่นี่ก็ได้ผมไม่ไปก็ได้อะมาจริง ขอไปนั่งข้างเลยแล้วกันไม่ไปเล่นที่อื่นละเล่นกับพี่นี่แหละสนุกดี ก็ต้องไปอยู่ดีป่ะวะ เสียงเดิน เสียงเดินนั่นมัน อะไรกันนะเฮ้ยกูว่าอะไรไงกูคิดว่าไม่จะมาแม่งจำไม่พักเลยผู้พัฒนาแม่งเอ้ยไม่กูพักหายใจเลย แต่คนคริสต์มาสกันเหรอ โอ้โหเดี๋ยวมานั่งนี่แล้วตัวยังใหญ่เลย แล้วต้นคริสต์มาสคือต้นนี้ของผมใช่ไหมโอเคตกแต่งต้นคริสต์มาสทั้งหมดที่ผมได้มา
Проснись.
ตื่น ตื่นจากอะไร
Чё ты вот ходишь там стучишь, блядь? Ты в курсе, что у меня болторез есть? Я сейчас всю стучалку твою отрежу, нахуй, нечем стучать будет, понял?
เอ๊ะ เชี่ยนี่ กี่โมงแล้วเนี่ย อ๋อเราหลับไปเหรอ
Идей старый ебанутый маньяк.
แล้วนั่นอะไรอ่ะ น่าจะเป็นยู ทูบ เบอร์ครับเขาเล่น
Но если он до сих пор жив, почему он до сих пор Яшу, блядь, не зарезал?
เกมผี อะไร
У Яши же там где-то почки до сих пор на месте.
ฉันเผลอหลับไปเหรอ เนี่ย ใช่เราเผลอหลับไปเหรอ
Так, а зачем я взял болторез, если здесь больше не было закрытых мест?
ทุกอย่างดู เหมือนจริงมากเลยแต่ก็ไม่รู้จะอธิบายเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ได้ยังไงกันนะ
А, ебать!
โอ้ อพาร์ตเมนต์นี่กำลังจะทำให้ฉันเป็นบ้า ตุ๊กตา
Я видел такую рожу уже неоднократно, не раз видел такую, здравствуйте.
ของเธอยังอยู่ที่นี่ นั่งดูคลิปอยู่นั่นไงแล้วไม่เห็นได้ไงตั้งนานเลยเนี่ย ฉันต้องโทรหาอัญญา
Ух, ебать.
จบครับทุกคน ก็เป็นมินิเกมนะครับทางผู้พัฒนาก็บอกอยู่ว่ามันเกมสั้นๆนะไม่ได้ยืดยาวอะไรโอเคจบที่เรียบร้อยสำหรับเกม September 7 ใครถูกใจชอบใจอยากรู้เกมแนวสยองขวัญอย่างนี้อีกนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมไปตามต่อกันในเกมหน้า part หน้าจะสนุกกับเกมอะไรกันบ้างก็ไว้คอยดูข้างหน้าแล้วกันครับวันนี้ผมลาไปก่อนอย่าลืมกินไก่ทอดอย่าลืมทอดไก่กินสวีดัสสวัสดีทุกคนครับ